Lappasat, pakawato, sana, sank putasat, lamb otasad, pakawato, I bahanova sana sankutasat, láb มาพุทธไตรรัตนญาณมานีทภพราสีสาหาสุธนะมังโพธธรมโมสังโฆญาถาพุทโมนะุทธาภูชาธรรมาบูชาสังฆะภูชานาคีทานัวะรังธรรมะสิวาริจมานะเทระอาหังวันทามิตุระโต คาบโยอาหัวันทามิสัพพโสโอทาธรรมะสังฆตุเชนินโมทุทะยะพระทุทะไตรรัตนายังมารีโตภะรัสสสะหัสสุตนะมะโอโทธรรมโมสังโฆยะทาพุทโธนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามหาธานุวางพันธ์สิวาริจมะมาเทรังอาหังวันทามิทุระโทอาหังวันทามิภาคุโยอาหังวันทามิสัพพโสปุถะธรรมสังฆบูเชนินะโมพุทธายะ ราพูทาไยรัตินายงยัมานีทนะุพรา,า,าสีสหัสสุนารมาพุทโธธัมโมสังโฆญาถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชามาคีทานัวะรังคันธ์สีวะริจามาเทระอาหังวันตามิตระโต อาหังวันทามิคาบุโยอาหังวันทามิสัพพโสโอทา